สวัสดีค่ะสวัสดี FC ฟซทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอ,เจอก,กันกับสาวดําพารวยหลังจากหวยออกนะคะคือสาวดําไม่เคยได้เข้ามานอนในในบ้านหลังใหญ่เนี่ยนะคะก็คือมันก็จะมีของเต็มไปหมด <c ười> ค่ะเพิ่งเข้ามานะคะก็อาบน้ําอาบท่าเสร็จก็เออคิดในใจว่าเออไม่ได้นั่งคุยกับแฟนคขับเลยนานละนะคะ สาวดำมีเรื่องจะมาคุยกับแฟนคลับนะคะว่าพ่อปู่ท่านให้ตัวเลขมาเมื่อกี้นี่นะคะสาวดำมาจากสวนธรรมนะคะพอมาจากสวนธรรมแล้วพ่อปู่บอกว่าให้รีบซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะแล้วก็เย็นนี้นะคะอา,อามาเดี๋ยวคุยเรื่องอามาให้ท่านฟังสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าสาวดำอขอโทษด้วค่ะดเดี๋ยวนั่งปล่อยผมมันเป็นจังไรบุ มัดกันสักคนหนึนะ่มัดขึ้นกีส่สือีเนาะพอถลหลายๆคะมาจากสวนตำหอนนั่งกันเลยอาบน้ำสระผมพี่นอ้องอาบน้ำสระผมค่ะมัดขึ้นก็เนาะขออนุญาตเด้อพี่น้องเข้าไกันกันอีแบบกันเลยเนาะก็เนาะอามาท่านใดได้ดูในคลิปแล้วนะคะว่าอามาอยากจะได้นางลำนะคะอยากจะได้นางลำนะคะแล้วก็อยากจะได้สาร ที่อยู่ตรงต้นประดู่นะคะต้นประดู่นั่นแหละพร้อมกับพร้อมกับานางไม้พี่กับน้องนะคะทีนี้ท่านกา็ท่านก็บอกว่าขอนางลำขอสารแล้วก็ขออะไรละ่ะดอกไม้ทุเกเยนเล่าให้ไก่ตัวนี่แหละนะคะสาวดําได้รับปากท่านแล้วท่านนี้ก็มาทวงนะคะทีนี้ท่านก็บอกว่า,าให้เอามาถวายท่านในวัน ในวันพรุ่งนี้คือวันนี้ท่านท่านให้ท่านจะท่านบอกให้พระน้องไปไปคุยกับท่านที่ต้นประดู่เหมือนเดิมนะคะวันนี้ท่านบอกนี่สาวดำก็รีบมาอาบน้ำอาบทาแล้วก็จะได้แต่งขันแต่งขันแต่งขันอะไรขันแปดันห้าไปนะคะทีนี้สาวดำก็คุยให้เอฟซีฟังตามตรงนะคะว่าสาวดำเนี่ยเป็นคนรับปากกับ ปู่เออขอโทษจะ่เป็นคนรับปากกับอาานะคะแล้วก็รับปากกับปู่องค์อาจญาดอกไม้นะคะแล้วทีนี้เรื่องของเรื่องคือสาวดํานั้นอ่าไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ถูกนะคะคือไม่คือไม่ได้ซื้อนะคะแล้วทีนี้สาวดําก็ตั้งใจสร้างสวนธรรมทำสวนธรรมก็มีแต่อยากจะให้เอฟซถูกบางเอิญมันไปเข้ากับหวยดังของเข้าเสีย แต่ว่าพ่อปู่องคอาจญาดอกไม้ท่านให้มาก่อนใช่ไหมคะมันก็มีหลักฐานชัดเจนเนาะให้มาก่อนอา่าเลขแม่น้ำหนึ่งที่เขาจะจุดทูบใช่ไหมคะแต่ที่นี้เขาจุดมาแล้วมาตรงกับเลขเราเราก็รีพอยตกกระดาพอยกระโจนนะคะก,ก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าก็โดนโดนนอ้นัน่นค่ะโดนคืนเป็นตา,ตามกันเลยนะคะทีนี้พ่อปู่ท่านก็ลงมาพูดว่าเลขในสวนธรรมเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งหมดห้าหก หกคลิปนะคะหคลิปทีนี้ท่านก็บอกว่าไม่เข้าพ่อปู่นึงก็ต้องเข้าพอปู่นึ่งในส่วนธรรมนะคะแล้วทีนี้ท่านท่านก็บอกว่าสาวดำผิดกฎนะคะทีนี้กฎอะไรนั้นสาวดำก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรปิดบังกับ f อนะคะ าสาวดำเป็นคนตรงไปตรงมาแล้วก็พูดตามความเป็นจริงนะคะ,ละหลายๆท่านก็คงอยากทราบแ,แล้วสิว่าผิดกฎอะไรใช่ไหมคะท่านจําได้ไหมว่าสาวดําไม่เคยโกหกท่านแล้วทีนี้ท่านก็บอกว่าในสติปัญญาของสาวดําคือท่านอนุญาตให้ไปเอาได้กับพ่อปู่สวาซอกับแม่ย,าาย่าไพรีแม่ย,าาย่าไพรีที่ท่านที่สาวดําไปขอท่านสามตัว สามตัวสามตัวขอสามตัวตอนนี้ลูกอ,อยากจะสร้างสวนธรอะไรเงี้ยสาวดำก็พูดนะคะดันด้น,ดนไปจากบ้านไปจากอำเภอแวงน้อยเดี๋ยวไปหาแม่ย่าภัยรีที่อ,อ,อำเภออะไรนะอาภูมิสลอนใช่ไหมคะทีนี้ท่านก็ให้มาแปดเจ็ดเจ็ดแล้วสาวดำเนี่ยขอท่านแล้วท่านก็แม่ย่าให้แล้วแล้วสาวดำก็บอกว่าโอ้ยเลขไม่สวยเลยไม่ซื้อเลยแม้แต่บาทเดียว ปรากฏว่าเลขออก8 7ดมีหลักฐานชัดเจนนะคะในช่องสาวดำสาวดำพูดอะไรไปแล้วขอให้ท่านเชื่อได้ว่าสาวดำพูดตรงไปตรงมานะคะทีนี้พอ่อพ่ออาานะคะอาาท่านก็ลงเมื่อเช้านี้แต่ยังไม่ทันได้ให้หวยแต่ท่านจะให้สาวดำเนี่ยมาจัดมาจัดขันครูขันคือไปจัดขันแปดขันห้าขันทุกอย่างเนี่ยค่ะทั้งใบสีทั้งอะไรเนี่ยไปไปไป,ไปหาท่าน แล้วท่านจะให้วันนี้และท่านบอกว่าให้ให้ทุกคนได้โชคได้ลาบแต่ว่าพรุ่งนี้สาวดําจะต้องมีเงินเนี่ยไปซื้ออา่าไปไปไปซื้อข้าวของที่ท่านตกลงไว้กับสาวดาเนี่ยนะคะแต่ว่าสาวดํานี่มีความตั้งใจว่าให้ f c ฟซถูกเพราะสาวดําซื้อไม่ได้ใช่ไหมคะทีนี้เสร็จแล้วท่านก็เลยบอกว่าท่านก็เลยมาทวง ท่านบอกว่าถ้าไม่มีถ้าไม่มีของทั้งหมดนี้ไปถวายท่านผู้นี้ท่านจะปิดนะคะทีนี้สาวดําก็เลยจําต้องมาออกมาบอกแฟนคลับว่าใครพอที่จะมีตังช่วยสาวดําหน่อยนะคะสาวดําไม่มีจริงๆค่ะคือตอนนี้สาวดําไม่มีนะคะมีตังอยู่400กว่าบาทสาวดําไม่ได้ไปไหนมาไหนอะไรกับใครเขาเลยนะคะแล้วก็เข้าใจค่ะสาวดําเข้าใจ FC ทุกคนว่ามันไปตรงเลขดังเขามันไม่ได้ แต่ทีนี้สาวดํามีอะไรก็ต้องเล่าเอฟซีของสาวดําเพราะว่าเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องอยู่กันแบบเปิดเผยไม่ได้อยู่กันแบบลับๆล่อๆไม่ได้อยู่กันแบบหวังเอาน่น,อนเอานี่นะคะสาวดําคือท่านต้องการพรุ่งนี้ก็คือมีต้องการ,อ,อ,การอ,อสารนะคะท่านผู้ชมสารสารก็เป็นสารที่ที่ตั้งที่ตั้งขึ้นนะคะห้าพันกว่าบาท ที่ตั้งขึ้นตั้งขึ้นคือจะต้องเอามามาให้ท่านมาถาวายท่านพรุ่งนี้และวันนี้เดี๋ยวนี้แหละสาวดําออกคลิปให้ท่านฟังเสร็จท่านก็จะให้ตัวเลขวันนี้สาวดําก็จะลงให้วันนี้เลยก็เลยสาวดําก็เลยต้องบอกทุกทท่านว่ามีน้ําเขียวน้ําแดงนะคะน้าเขียวน้ําแดงน้ําเปล่าอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งลังไออย่างละหนึ่งก็เรียกหนึ่งแพ็คอะค่ะแล้วก็มะพร้าวมะพร้าว มะาพร้าวน้ำหอมนะคะแล้วมะพร้าวมะพร้าวห้าลูกแล้วก็สารสารท่านนะคะสาวดำก็ไปดูมาแล้วแต่ว่าสาวดำก็ก็ต้องบอก FC. เอฟซีพาะมีเอฟซีท่นั้นที่จะช่วยสาวดำได้นะคะ mm. ก็รวมทั้งหมดแล้วก็น่าจะประมาณสารก็ห้าพันบาทใช่ไหมคะพอสารห้าพันบาทแล้วก็ซื้อเล่าไหา้ไก่ตัวแล้วก็ซื้อพวงมาลัยดอกไม้ทุกเทียนแล้วก็ผลไม้ค่ะผละไม้เก้าอย่าง บวกลบคูณหารแล้วสาวดําคิดว่าอาจจะอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งใครพอที่จะช่วยสาวดาได้ช่วยกรุณาช่วยสาวดาด้วยนะคะเพื่อที่จะทําให้อาม่าอาม่าท่านมาอยู่อาม่าเป็นเพื่อนกับปู่เจ๊กแล้วท่านมาอยู่ตรงนี้ท่านมาอยู่รอพระพระอาจารย์ค่ะนะคะทีนี้เมื่อเช้านี้พอปู่สีสุโตท่านให้นะคะท่านลงมาคุยหลายสิ่งหลายอย่างที่พ่อที่สาวดําบอกว่าพ่อปู่ บอกว่าสาวท่านท่านสาวดำทำปิดกฎคือพูดกันกับพระอาจารย์ว่าจะไปเอาหวยที่อะไรนะที่ที่บนเขาไหนไม่รู้ที่ที่ท่านเคยไปเอาสาวดำก็เคยไปเอากับที่ท่านให้ท่านให้แปดเก้าอะไรนะที่บนที่บนเขาที่ทางไปลำบากมากนั่นแหละโดยที่ไม่บอกท่านท่านก็เลยน้อยใจให้สาวดำกับพระอาจารย์ พระอาจารย์คือล่างของท่านสาวดํานี่เป็นลูกสาวท่านนะคะเนี่ยค่ะเมื่อเช้าท่านก็เลยมาบอกว่าเอาให้เอฟซีเลยนะลูกเอ๋ยนี่นะคะ4ีเก้าเจ็ดล่างหกเจ็ดนี่คือเรียกว่าปู่ศรีสุโธนะคะทําไมสาวดําถึงไม่เขียนวันที่ว่าวันที่สิบห้าสาวดําเขียนแล้วพอยกขึ้นมันอ่านไม่ออกคือมันไม่เป็นแบบนี้สาวดาก็เนี่ยเนี่ยมาหัดเขียนมาหัดเขียนเนี่ยค่ะแบบนี้ถึงได้เนะะี่ยค่ะ สี่เก้าเจ็ดล่างหกเจ็ดนี่เป็นเรียกพ่อปู่ศรีสุดโทนนะคะค่ะแล้วสาวดำจะรีบคลิปนี้ไปคลิปทำสั้นๆสาวดำจะรีบไปแต่งขันขันครูขันขายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะอ่าไปหาอามาอามาท่านจะลงท่านจะให้วันนี้แต่พรุ่งนี้ท่านจะต้องได้ของตามที่สาวดำรับปากท่านไว้ถ้าท่านดูในคลิปท่านจะได้ยินนะคะคือสาวดำก็บอกว่าขอให้ลูกถูกอ่าอา마อยากได้อะไร ท่านก็บอกว่าอยากได้สารอยากได้นางลำนะเล่าหายไก่ตัวนะคะแล้วก็แล้วก็ผล,ลไม้ดอกไม้ทุกเทียนทุกอย่างสาวเราก็รับปากท่านฟังได้เลยค่ะในคลิปคลิปของอาาค่ะแล้วท่านบอกว่าให้ให้ท่านบอกว่าได้ตามนั้นเจ้าจะได้ตามนั้นท่านให้หนึ่งเจ็ดเก้าล่างสามสีใช่ไหมคะอ่าหนึ่งเจ็ดเก้าล่างสามสี ของอาาแล้วทีนี้ท่านก็มาทวงที่สาวดารับปากไว้แต่สาวดำเนี่ยไม่ได้ซื้อหรอกค่ะเพราะว่าไม่ซื้อไม่ได้นะคะคงจะเข้าใจเนะเาะแล้วท่านบอกว่า,อาพอท่านพูดแบบนั้นสาวดําก็รับปากว่าได้ค่ะอาาขอขอให้เอฟซลูกถูกขอให้ช่องของลูกถูกขอให้ช่องขอให้สวนทำขอให้เลขที่สวนทำนี่เข้าขอให้เลขเข้าขอให้เอฟซของลูกถูกก็พูดอย่างเนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะท่านบอกว่าอย่าผิดสัจจะท่านบอกว่าถ้าสาวดาผิดสัจจะไม่ได้ทําถวายท่านในวันพรุ่งนี้ท่านจะปิดปิดตัวเลขท่านจะไม่ให้อีกแต่ท่านมางวดที่แล้วท่านบอกว่าจะให้12งวดนะคะพอปู่เจ๊กให้7งวดนะคะแต่ตอนนี้ท่านจะมามาช่วยสร้างสวนธรรมท่านจะให้12งวดนี่คือเรียกว่าปู่สีสุดโธนะคะค่ะสาวดําอยากจะ นั่งคุยกับท่านแล้วก็ยกตัวเลขให้ท่านเห็นมันสาวดำทํายังไม่เป็นก็เลยเพิ่งมาหัดทาเ,เฉพาะตัวเลขเนี่ยค่ะ <c oughs> เฉพาะตัวเลขกราบขอ,อไปเอฟซีของสาวดําด้วยนะค่ะใครพอจะมีส่งมาคนละห้าบาทก็ได้ค่ะเอซของสาวดําเยอะอยู่คนละห้าิบาทคนละร้อยพอพอได้สาวดำเนี่ยไอสารเนี่ยสารป้อปูอามาเนี่ยเขาเขาทำเสร็จไว้แล้วกัสาวดําก็ไปดูไว้แล้ว ทีนี้สาวดำไม่มีไม่มีเงินค่ะท่านผู้ชมเพราะสาวดำไม่ได้ไปไหนไม่ได้มีรายได้จากอะไรตรงไหนเลยสาวดำก็อยู่มีแต่กระทำโน่นทำนี่กับสวนทำไปไปวันๆเท่าน,นั้นเองนะคะนอกจากเอฟซีเมตานะคะช่วยสาวดำหน่อยนะคะเพื่อเราที่จะได้มีโชคมีลาบกับอามานะคะท่านท่านเป็นคนจีนค่ะแต่ท่านเป็นผู้ชายนะคะแต่ท่านให้เรียกท่านว่าอา마าและท่านอยากได้สารเพราะท่านจะอยู่ตรงนั้นที่หน้า ที่หน้ากระท่อมสาราของพระอาจารย์นั่นล่ะค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะเอฟซี FC จ๋าขอบคุณมากนะคะช่วยสาวดำด้วยนะคะมาที่หมายเลขธนาคารกรุงไทยเอ่อ422 060 4 2 2 060 8141 4 2 2 0 6 0 8 1 4 8 1นะคะ ธนาคารกรุงไทยชื่อพัฒนาพรลุ่มพอทีวีไม่ต้องช่วยไม่ไม่เอาอะไรมากเอาแค่พอเนี่ยแหละค่ะพอที่ได้ซื้อของให้อาม่าเนี่ยแหละค่ะนะคะโอเคค่ะสาวดำก็เข้าใจเอฟซีอยู่นะคะแต่ว่าสาวดำก็เป็นคนตรงๆค่ะพูดตรงๆค่ะนะคะไม่ไม่มีปิดบังนะคะพูดตรงๆนะคะตรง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 เลยเราจะได้คุยกันง่ายๆเข้าใจกันง่ายถ้าสาวด๊าสาวดำมีเหมือนสมัยก่อนนะคะสาวดำก็จัดการแล้ว ตอนนี้สาวดำไม่มีนะคะเอฟซี FC จ๋าช่วยด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เราจะได้มีโชคมีลาบด้วยกันขอบคุณค่ะนี่เรียกว่าปู่สีสุดัวก่อนนะวันนี้นะขอบคุณค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ